ขายหน่อไม้เนาะนี่หมักถั่วก็มี อันนี้บ้านดงหมักบ้าเนาะ
โดย
เออใกล้แคมทางใหญ่อ๋อถั่วแมงแคงก็มีเลยแมงแคงแมงแคงนะพี่น้อง เต็มเลยเนาะของอยู่ของกินเลยกระปูกระปูนาอ่ะสบายดีพี่น้องหมดสู่คู่สู่คนเนาะตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านโคกแก้งแคนเมืองเซบังไฟแขวงคำม่วนเนาะคลิปนี้สิพาเฮาเอ่อสิพาพี่น้องเฮาไปเลาะไปเบิ่งอาหารการกินพี่น้อง อาหารธรรมชาติ อยู่ที่ตลาดบึงหัวนา เมืองเซบังไฟ เป็นตลาดสดเพิ่นขายอาหารธรรมชาติเปิดทุกๆวันเนาะแต่ก่อนที่จะไปฮอดตลาดบึงหัวนาเนาะบ่าวสอนสิพาแวะเบิ่งพี่น้องชาวบ้านเพิ่นเอาหน่อไม้มาขายอยู่แคมทางเนาะอยู่ที่บ้านดงหมากบ้า เมืองเซบังไฟคือกันเนาะอยู่ทางหน้าเราพี่น้องเอ้ยโดยเฉพาะเพิ่นจะเอาหน่อไม้ไล่เนาะเอาผักขะแยงแล้วก็อื่นๆมาวางขายตามแคมทาง เพื่อให้ผู้ที่สัญจรไปมาได้แวะซื้อโอเคเนาะพี่น้องเฮาไปติดตามรับชมภาพบรรยากาศนำกันเลยเนาะเดี๋ยวพอแล้วพี่น้องร้านขายหน่อไม้แคมทางเนาะบ้านดงหมากบ้าสบายดีป้าโทษหน่อไม้ไล่งามขนาดเนาะขายอะไรนี่
ละเศร้า
กล่องละสามพันอืมจานละซาวเนาะนี่เนาะหน่อไม้ไล่ผักอันนั้นก็ขายบ่บ่ได้ขายติ
ตัดมากิน
<laughs> กล่องสาวพันว้าหน่ออ่อนๆเนาะ
โดย
ไปหาเองบ่
นั่นล่ะ
อ่าออกหลายยามนี้เนาะ
ยังบ่หลายได้
กล่องซาวอ่ะจากกล่องหนึ่ง
มาจ้า
เอามาต้มจำเจียวส่งเป็นตาแซ่บเลยนี่บ้านดงมักบ้านบ่
โดย
อืมที่ว่าโคกแกงแคนนะ
กายมาแล้ว
อันนี้ก็ซาวเหรออืมสองเจ้าบ่เนี่ย
สาม
สามเจ้า
สามสี่สี่ยัง
เอ้า ผู้น้อยนำบ่
เลย
อืม
นี่นะของผู้น้อย
อืม
ยังสองหนึ่ง
ยังกองหนึ่งเอ้าเอาซวยผู้น้อยไปยังซะเอาซวยผู้น้อยก็ได้บ่
ได้เป็นยัง
นี่ไปหาเองบ่เออผู้สาวน้อยไปหาเองฮะให้อ้ายซะ
เอง
ยังกองเดียวเนาะอ่ากองหนึ่งยังเฮียนอยู่บ่บ่ได้เฮียนล่ะคือออกซะไปเฮียนอยู่นี่เหรอวะพงจิวนี่บ่
บ่ได้ไปแล้วมีโรคประจำตัวเลยบ่ได้ไป
โอ้เพิ่นเป็นหยังเป็นพี่ช่าง
จักว่าบ่ได้
<laughs>
บัดยามยังเมื่อยก็เมื่อยเอาเมื่อยเอานี่นะ
เอ อโดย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 เอามีหลายร้านอยู่ได้ทางหน้าก็มีเนาะส่วนหลายจะขายหน่อไม้หน่อไม้ไร่ผักขะแยงนำเนาะอ่าเฮ็ดอ่าบ่แม่นหน่อไม้ก็ยังบ่ทันได้ออกหลายเทื่อยามนี้อีกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นี่น่าจะหลายกว่าเก่าเนาะเต็มเลยบายดีโอ้ยโอ้ยจนตื่นขายหน่อไม้เนาะนี่หมักถั่วก็มีหน่อไม้ไร่หมักโม่ก็ขายบ่ <laughs> หมักโม่ก็ขายขายจานเท่าไหร่หน่อไม้นะ
สาวพันกีบ
โอ้สาวพันเนาะมาปีกายนี่สิบพันปีนี้สาวละ
อืม
ขึ้นสิบพันโดยโดยโดย
มันยังหัวปี
โอ้ยังบ่ทันหลายเนาะ
จ้า
โดยโดยเพื่อสิหาได้ได้มันของง่ายหน่อไม้ก็เฮ้ยพี่ก็มีหาหนึ่งเบิ่งก่อนเนาะเพิ่นขายหยังแหน่อยู่นี่สบายดีขอเบิ่งนี่เด้อโอ้ยโอ้อยู่พี่แฮงหลายว้าโธ่มีฮอดเห็ดเพาะ
มาเข้ากล้องในประกัน
<laughs> มาเข้ากล้องบ่
เออ
เห็ดเพาะนี่อ๋อยามนี้ก็มีเนาะ
มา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 พี่มา
เห็ดเพาะหนัง
ป่า
ปลาดุกก็มีนี่หน่อไม้ผักขะแยงว้าโธ่งามแท้ผักขะแยง
ชื่อช่วยนี่กูว่าทำไม
มัดเท่าไรผักขะแยงฮะ
สามมัดสิบ
สามมัดสิบคันมัดเดียวเด้
ห้าพัน
มัดห้าพันสามมัดสิบมันก็ลดไปห้าพันเนาะแถมให้มัดหนึ่งอ้อเห็ดปวกเหลือได้สามดอกขายเท่าไหร่สามดอกนี่
แต่ประมาณหนึ่ง หมู่ สิบพัน
สิบพันโอ้ไปแจ่วเนาะ
ไปเที่ยวได้บัตรหนึ่ง
พอดีพอดีเดี๋ยวได้ผักกระแยงอยู่แล้วมันงามเลยเอามาให้เฮาในมัดหนึ่งของไผ่นี่
ของน้ำเดียวนี่แหละ
โอ้ขายน้ำเดียวมัดหนึ่ง
น้ำไม้นี่ได้ชี้ช่วยนี่กูว่า
หน่อไม้เฮาเอาช่วยผู้สาวน้อยอยู่เทิงละ
โอ้ยนี่แม่ลูกอ่อนนี่บ่ช่วยเนาะ
สิได้ลูกเจ้า
นี่เด้
บ่ว่า
เออ
เฮาคือว่าหลานเจ้านะ
บ่ลูกแหละ
จักปีแล้ว
อันนี้เดี๋ยวบอกหมอ สองปี
เอาแต่อันนี้แหละ
ที่ช่วยในกลัวยากลูกนี่
อ้าวให้มันเดือเป็นไอ้นี่ไปนี่
อ่ะ หัวหน้าเด้อ
ขอบใจ
อันนี้บ้านดงมักบ้าเนาะ
โดย
เออใกล้แคมทางใหญ่ หลายห้านอยู่ได้ เป็นกำลังแปลงห้านอยู่นี่เนาะอีกจักสองสามอาทิตย์หรือว่าเดือนหนึ่งพี่น้องเฮาผู้ใดเดินทางไกลไปไกลมาเนาะอยากกินหน่อไม้หรือว่าอาหารธรรมชาติประเภทอื่นๆก็สามารถมาแวะอุดหนุนเพิ่นได้เนาะไปต่อกันที่ตลาดบึงหัวนาเนาะพี่น้องวังกี้นี้ก็แม่นร้านขายหน่อไม้ขายพืชผักเนาะอยู่แคมทางเลขที่สิบสามใต้เขตบ้านดงมักบ้าอยู่ใกล้กับบ้านโคกแข้งแคนพี่น้องเอ้ยอาหารการกินก็ถือว่าหลายพอสมควรเนาะเป็นอาหารที่พี่น้องชาวบ้านเพิ่นไปซอกไปหาไปเก็บเอาตามหัวตามสวนจากป่าจากดงเอามาวางขายโอเคเนาะพี่น้องไปต่อกันอยู่ที่ตลาดบึงหัวนาพอแล้วตลาดขายอาหารธรรมชาติบึงหัวนาเนาะพี่น้องว้าวของอยู่ของกินหลายเลยมื้อนี้ไปไปรอเบิ่งน้ำกันเนาะหน่อไม้ผักกาดจองหอยหอมปลาดุก
ซื้อปลาดุกเฮาก็ได้เลย บาทมึงมึงติดตายแทนน้องปลากินในเชียให้
ปลาเค็งก็มีโอ้
เอาปลาเข่งไอ้เบอร์จ้า
โอ้ปลาออกแล้วนี่ปลาออกแล้ว
เอาปลาเข่งในเบอร์จ้า
หยุด
เป็นในเปีย
มันอยู่ไส
โอ้ยมานั่งอันเด้อ
ฮะโอ้มันอยู่หุ่นบ่
ตู้นี่นี่นะเอาปลาเข่งนะ
อันนี้ว่าอยู่ในโคนี่
ฮะ
ขอเขาจับเบิ่งซื่อ
เอามือจ้า
เอาบ่เอาบ่ได้เอาเลย
เออปลาเข่งบ่ปลาสี่ห้าโลขายมาแล้ว ซื้อปลาดุกนาก็มี
โอ้ถมแมงแคงก็มีเลยแมงแคงแมงแคงนะพี่น้องผักขนาดนะผักขะแยงผักกาดจองหอยหอมหน่อไม้กระแสนก็มีนะ
อาบรีบอันนี้บอน บ่ตัวใหญ่ ก็หันนั้น
หน่อไม้กระแสนว้าวเต็มเลยนะหน่อไม้กระแสนส่วนมาจากมาจากทางเมืองมหาไซเนาะหรือว่าเมืองอาจสะพรวีระ
บ้านหันจานชาพันนันเต็ก อันเด็กกามมันก็มี อะไรมาแล้ว
ฟักเท่าไหร่ฟักหนึ่งฟักห้าพันบ่
ท่านเติมห้างตามมา
เชี่ยวห้างเลย ผักห้าพันกีบทงสามพันเต็มเลยเนาะของอยู่ของกินเลยกระปูหน้าก็มีจิโร่จิโร่ตัวเป็นๆเลยนะสาธุกระปูหน้าหลายแห้งนะหอยก็มีนะหอยจูบจานเท่าไหร่
สิบพันกีบ
จานสี่พันหอยจูบ
ปูกามปูจานละเศร้า
สิบพันกีบไอ้
อ่ะจานหนึ่งเอาไปอ้อม
สามอัน
มานะแม่มานะโดยโดย
ชื่ออะไรเอ้ย
โอ้ยลายเลยลายอะไรพี่น้องอาหารธรรมชาติล้วนๆ
โอ้ยคันจะพากเลยมือได้มือหนึ่งมาเลย
ให้เบิ่งโซนทางด้านในเป็นโซนขายเห็ดนะเขาจะเอาเห็ดมาขายหลายแมงไม้ตั๊กแตนกิโลหอยหอมหวายก็มีมีทอดปิ้งปลา
เอาแม่เอ้ยถ้วยนะ
โอ้หน่อไม้พี่น้องเอ้ยหน่อไม้ไผ่เลี้ยงน้องอันนี้สินคุสินงัวแตงโมก็มีเนาะเห็ดก็บ่มีพี่น้องมื้อนี้เห็นเพิ่นลงเฟซเมื่อวานนี่เห็ดหลายมีแต่หน่อไม้ไร่มื้อนี้โดยโดยมาสวยโพดเขาเจ้าขายมาแล้วเห็ดละโงกเห็ดเผิ่งนะเหลือแต่ผักขะแยงนะหอยเต็มเลยนะโดยผักสะแงงผักนางตู้นะ
เป็ดไอ้นี่ขัวไม่ไหม้เลยนี่
มันมีเห็ดละโงกเนาะเห็นเขาถ่ายลงเฟซนะเห็ดละโงกเต็มเลยเมื่อวานเนี่ยอ๋อมาบ่ทันมะเขือหอยกี้หอยจูบมีหมด กระปูนี่ ปูสิบพัน โอ้ย เพชรดิน หมดแล้วบ่เห็ดละโงกฮะ มาบ่ทันเนาะ มาตามหาเห็ดละโงกมานี่ อ๋อตกผักขะแยงงามขนาดเลย ผักขะแยงชีโร่หอยจูบมีหมดอ่ะ สบายดี ขายหน่วยเท่าไหร่สาลีเนี่ย
สลีหน่วยละสิบพัน
หน่วยละสิบโอ้หน่วยใหญ่เนาะอันนี้อันนี้ก็สิบบ่
ตรงละ อันนี้อะ หน่วยละห้าพัน
มันมันบ่แซ่บบ่
แซฟคือกัน
แต่ว่ามันหน่วยน้อยเนาะ
ตัวนี้มันมากน้อยกว่าตัวนี้
อ่าแม่นแม่นแม่นนะ อันนี้พันธุ์ข้าวเหนียวเนาะ
โดย
อันนี้พันธุ์ พันธุ์หยังวะพันธุ์น้ำผึ้ง ซิมพันธุ์ข้าวเหนียวนะ หน่วยหนึง
หน่วยละห้า
แค่บ่ห่างเด้ห่างเจ้าเนาะ
ห้า
แค่ที่
แก้วสี่
แค่บ่แม่ง <laughs> ฮะหน่วยหนึงซิมเบิ่ง อ่ะ ตลาดเป็นติดแคมทางเลขที่ยี่สิบสามใต้พี่น้องเลยใกล้เทศบาลเมืองเซบังไฟนะ ผู้คนที่เขาเจ้าเดินทางไปมาเขาเจ้าก็มาแวะหลาย สบายดีไหมครับ อันนี้ตับอย่างไง
ตับงัว
ตับงัวขายเท่าไหร่
โลหนึ่งแสนห้า
โลละแสนห้าขายย่อยก็ขายบ่
ขาย
เอาอันนะ เฉพาะตับบ่แสนโลแสนห้า ทั้งซีนนี่บ่
ทั้งซีนทั้งตับขาย
อ๋อ แล้วคือเอาอย่างวะ
ซีนเหรอ
ขายย่อยก็ขายเนาะ
สิบล้านเนาะ
เอาบ่เอามาปิ้งมือลวกเลยสิ
เอาเท่าไหร่เอาโลหนึ่งเหรอ ปนกัน
โลละเท่าไหร่ก็
โลแสนห้า
แสนห้าสิบ
อ่า
เอาจากหกสิบพัน
เอาหกสิบพัน
เอาหกสิบพัน
เอาไปซีนกับตับเนาะ
บ่ตับเอาก็ได้เอาแต่ซีน
ซีนเหรอ
เพียเด้
เพียแถมให้
เอามาอย่างนี้บัดนี้ เพียแถมบ่ บ่เอามือกินลวกไปซื่อ บ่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  งัวเผาเนาะ นี่
งัวปอก
งัวปอก มาแวะได้เนาะพี่น้อง ตลาดเพิ่นเปิดทุกๆมื้อแต่เช้าหาค่ำ อาหารการกินระยะนี้หลายอีหลีเนาะช่วงระยะฤดูฝนอุดมสมบูรณ์ นี่ก็เป็นคลิปภาพบรรยากาศพี่น้องตลาด ขายอาหารธรรมชาติบ้านบึงหัวนาเนาะเมืองเซบังไฟแขวงคำม่วนเนาะ หมอนี้บ่าวสอนจะขอปิดคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่ก่อนเนาะขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้สบายดี